ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุนนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับ สำหรับอัปเดตวันนี้นะครับในส่วนของราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ได้มีการปรับตัวลดลงมานะครับที่ราคาต่ำสุดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสอง บาทนะครับก็จะเป็นในส่วนของจุดนี้นะครับก็ตรงนี้นะครับกราฟก็ได้มีการ ทะลุเส้นสีขาวนะครับที่เราได้ทำการวิเคราะห์กันไปนะครับ ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในส่วนของเทรนขาขึ้นและขาลงเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับที่ได้ทำการวิเคราะห์ไปนะครับในส่วนนี้นะครับก็เป็นไปตามที่เราได้ทำการวิเคราะห์กันไปนะครับ ก็สำหรับจุดต่อไปนะครับของกราฟจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ครับสำหรับในส่วนของ จุดแนวรับและแนวต้านนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองจุดนะครับจุดแรกนะครับก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสาม บาทนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของจุดแนวรับจุดแรกนะครับ ในส่วนของจุดที่สองนะครับก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเส้นสีเหลืองนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองจุดนะครับก็ในส่วนของจุดแนวต้านนะครับจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดห้า บาทนะครับตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของแนวต้านจุดที่หนึ่งนะครับก็ในส่วนของแนวต้านจุดที่สองนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองสอง บาทนะครับตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ากราฟก็มีการปรับตัวลดลงมานะครับก็ทะลุเส้นสีขาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ปิดใต้เส้นสีขาวนะครับก็จุดนี้นะครับก็แสดงให้เห็นถึงนะครับกราฟนะครับอาจจะร่วงลงมาอยู่ที่แนวรับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด บาทนะครับตรงนี้นะครับซึ่งในส่วนของการปิดใต้เส้นสีขาวนี้นะครับก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่ากราฟนะครับก็จะมีการ drop ลงมาอีกนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของจุดแนวรับตรงนี้นะครับถ้าเกิดนะครับกราฟไม่สามารถทะลุกลับขึ้นไปยังเส้นสีขาวนี้ได้นะครับก็จะทำให้กราฟปรับตัวลดลงมาหาจุดแนวรับจุดนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด บาทนะครับก็สำหรับอัปเดตวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของ เทรนขาขึ้นก่อนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาชักชวนให้ลงทุนนะครับก็เป็นเพียงการอัปเดตในส่วนของ trend line กราฟของเหรียญ Luna Classic นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ในส่วนของเทรนขาขึ้นกันก่อนนะครับ ในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดกราฟมีการปรับตัวขึ้นมายืนเหนือเส้นสีขาวนี้ได้นะครับ การวิ่งของกราฟก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์กราฟนะครับ ก็จะอยู่ที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็สำหรับราคานะครับ ก็ถ้าเกิดมีการกลับตัวอย่างกระทันหันนะครับ สามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้นสีขาวนี้ได้นะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเก้า บาทนะครับ ในส่วนนี้นะครับ กราฟก็จะขึ้นมาตาม pattern นี้เลยนะครับ ก็จะมา match กับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ครับสำหรับส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของเทรนขาลงนะครับ ก็สำหรับเทรนขาลงนะครับ ก็ถ้าเกิดกราฟนะครับ สามารถทะลุจุดแนวรับเส้นสีเขียวนี้ไปได้นะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสี่ บาทนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดกราฟทะลุเส้นสีเขียวลงมาได้นะครับ กราฟก็จะ drop ลงมาหาเส้นแนวรับนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเส้นแนวรับเส้นนี้นะครับ อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด บาทนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดกราฟลงมาได้เป็น pattern แบบนี้นะครับ ก็จุดนี้นะครับ กราฟก็จะปรับตัวลดลงมานะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแนวรับสุดท้ายนะครับ ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปด บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็มาวิเคราะห์กันต่อนะครับ ก็ถ้าเกิดมีการปรับตัวลดลงมาจริงๆนะครับ ในส่วนนี้ก็ค่อยมาวิเคราะห์กันตาม step ของ pattern กราฟนะครับ โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับจุดกลับตัวของกราฟนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับ ในส่วนของ pattern กราฟนะครับ ในส่วนนี้เราก็มาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าราคาของเหรียญ Luna Classic จะสามารถกลับตัวขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้ามีจุดไหนที่เป็นจุดที่กราฟกลับตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องคริปโตโมนนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คริปโตโมนสวัสดีครับ